แพนเค้กสุดสงสารแม่แพม โดนชาวเน็ตบูลลี่ ก่อนหน้านี้นางเอกสาวชื่อดังแพนเค้กเขมนิจได้ควงคุณแม่แพมนวลนง ออกมาเปิดใจหลังตัดสินใจพาคุณแม่ไปทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิต เพราะไม่มั่นใจ โดนชาวเน็ตบูลลี่ความแก่ เรื่องศัลยกรรมคือฮือฮามาก ทำไมถึงตัดสินใจทำศัลยกรรม แม่แพม ก่อนที่ทำคือใจเสียมากเลย มีคนทักเยอะว่าเราไปเหมือนคนโน้นคนนี้ ซึ่งเราก็คิดว่าขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย แอบแย่แอบเสีย self แพนเค้กแล้วตอนนั้นคุณแม่ถ่ายคลิปทุกวันไงคะ และพอคนมาทักก็เสีย self ซึ่งแม่เป็นคนไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลย ก็เพราะว่าตามวัยดูแลตามวัย แต่พอมาทักแบบนี้ไม่ได้นะ ตอนที่ลูกสาวพาไปทำสวยอาการเป็นยังไง แม่แพม พอไปทำมาแล้วเหมือนได้ชีวิตใหม่จริงๆ อยากจะไลฟ์สดตลอดเวลา อยากอยู่หน้ากล้อง เพราะเราดูแลตัวเองได้ ปกติต้องเรียกคน หรือว่าเมคอัพมาช่วยเราปกปิดสารพัด